เศรษฐีหาสีสะใภ้ ท่านเศรษฐีมีทรัพย์มหาศาล มีลูกชายอยู่คนหนึ่งต้องการจะได้ลูกสะใภ้ที่ดี ที่ฉลาด และก็มีคุณธรรม ครั้นจะปล่อยให้ลูกชายหาเอาเอง ก็เกรงใจจะไปได้คนไม่ดีเข้า จะมาผลาญทรัพย์สมบัติเสียหมด จึงจัดการเลือกหาให้เสียเอง วิธีเลือกหาหญิงดีมาเป็นสีสะใภ้ท่านใช้การผูกปริศนาคำทาย ส่งไปให้บรรดาสาวนางทั้งหลายตอบ ปริศนามีว่ามีปลาอยู่ตัวหนึ่งจะทำอะไรกิน จึงจะกินได้อิ่มและทนนานที่สุด ถ้านางใดตอบได้ถูกต้องมีเหตุมีผล ท่านเศรษฐีจะยกขึ้นเป็นสะใภ้ โดยจัดการตกแต่งให้กับบุตรชายของท่าน ปรากฏว่ามีสตรีสาวๆในละแวกนั้นส่งคำตอบมามากมาย บ้างก็ว่าใส่เกลือทำปลาเค็ม บ้างก็ว่าทำเป็นปลาย่าง บางนางก็ว่าทำปลาร้า แต่ท่านเศรษฐีไม่ชอบใจ มีอยู่รายหนึ่งตอบมาว่าจะต้มจะแกงอย่างไรก็ได้เจ้าค่ะ แต่ทำแล้วอย่ากินคนเดียว ควรตักแบ่งให้เพื่อนบ้าน พี่บ้านเหนือน้องบ้านใต้ได้กินบ้าง วิธีนี้ปลาตัวนั้นจะกินได้อิ่มและทนนานที่สุด รายนี้ท่านเศรษฐีชอบใจรับเป็นสีสะใภ้จัดการแต่งงานให้กับบุตรชาย ฝ่ายเจ้าลูกชายยังโง่อยู่เลยค้านพ่อของตนว่า รายที่ตอบว่าทำปลาเค็มปลาย่างน่าจะถูกกว่านะพ่อ เพราะปลาเค็มปลาย่างมันอยู่ได้นานกว่า เอาไปแกงแล้วแจกชาวบ้าน เพราะเที่ยวเอาไปแจกชาวบ้านมันยิ่งทำให้หมดเร็วเข้าไปเสียอีก ผมไม่เห็นด้วยเลย ฝ่ายพ่อย้อนว่า เจ้าลูกโง่ที่เอาไปทำปลาเค็มปลาแห้งนั้นน่ะ มันเก็บไว้ได้นานต่างหาก ปัญหาของข้าให้ตอบว่ากินได้นาน ไม่ใช่เก็บได้นาน เก็บกับกินนั้นมันต่างกัน การเก็บไว้เฉยๆมันช่วยให้เองอิ่มได้หรือ พ่อขมวดคิ้วถาม เจ้าลูกชายก็ยังไม่ยอมย้อนแย้งว่า ถึงกระนั้นก็เถอะครับพ่อ ต้มแกงแล้วเอาไปเที่ยวแจกชาวบ้านน่ะ ผมก็ว่าไม่เห็นจะกินได้นานตรงไหน กลับจะหมดเร็วเข้านะสิ พ่อบอกว่า เอ็งมันคิดสั้น ข้าจะอธิบายให้ฟัง ปลาในถ้วยแกงที่เอ็งตักแบ่งให้เพื่อนน่ะ แม้จะหมดไปเร็วไว แต่วันหลังเจ้าปลาในถ้วยที่แจกไปน่ะ มันจะว่ายกลับมาให้เอ็งกินอีก อาจจะกลับมามากกว่าเก่าดีกว่าเดิมก็ได้ เช่นกลับมาเป็นไก่เป็นหมู เพราะเพื่อนบ้านที่เขารับของเราไปกินน่ะ ไม่มีใครใจจืดใจดำหรอก คนมีหัวใจนะโว้ย ย่อมจะรู้สึกคุณเพื่อนบ้าน ชาติคนมีน้ำใจนะเองเอ๋ย ไม่ยอมกินของใครของใครฟรีๆหรอก เพราะมันมีวัฒนธรรมมีอะไรก็เฉลี่ยแบ่งกัน พริกเรือนเหนือเกลือเรือนใต้หมูไปไก่มา ไม่ใช่หมูมาหมาไปนะเว้ย เหตุนี้แหละข้าจึงรับแม่หนูคนนี้มาเป็นเมียเอง เพราะได้คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาเป็นเลือดเนื้อเชื้อสาย มันจะช่วยให้มีความอบอุ่นมั่นคง เป็นที่รักใคร่นับถือของเพื่อนบ้าน ข้อคิดสอนใจจากนิทานเรื่องนี้เป็นทั้งตัวอย่างและก็เป็นปริศนาทำให้เห็นคุณค่าและก็อานิสงส์ของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ชัดเจน และอยากจะล้อมรั้วบ้านด้วยไมตรีขึ้นมาเอง อย่าลืม ประเพณีไทย พริกเรือนเหนือเกลือเรือนใต้ หมูไปไก่มา คอยสอดคอยส่องคอยมองคอยเมียง บ้านใกล้เรือนเคียงคอยเรียกขาน ไต่ถามยามทุกข์ข้าวสุกข้าวสาร ขาดเหลือเจือจานกันไปตามมี เนกาสี ลภเตสุขัง กินคนเดียวความสุขไม่มี ถึงจะอ้วนพีก็ไม่กี่วัน ก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม